สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกเทคนิคการพัฒนาฝีมือในการเล่นโหมด Warfare นะครับ หนึ่งนะครับ มุมมองในการยิงนะก็คือมุมยิงของเพื่อนๆนะครับ สอง คือจังหวะในการเข้าไซต์ครับ สาม คือข้อควรระวังในการยิงศัตรูครับ มันก็จะมีลักษณะในการเล่นของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆลองไปปรับใช้ได้นะครับ ในสิ่งที่ผมจะมานำเสนอ สาม ข้อนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปรับชมคลิปได้เลยครับ
In the aftermath of the satellite crash, wives of Havoc soldiers began sending letters to G T I troops. Initial suspicions that this was an attempt by Havoc to undermine G T I were investigated,
นะครับเปิด ไซต์มานะครับ ผม ได้รับเป็นฝ่ายป้องกันนะครับ
but a chilling reality emerged.
ผมก็จะเลือกจุดอยู่ที่จุดเกิด A ก่อนนะครับ
Soldiers from different nations have found themselves in unfamiliar territory,
ตอนนี้ผม ก็รอวิในการเกิดนะครับ ประมาณสิบ
fighting against others from around the world.
วิครับ เราก็ จะ
Each bullet they fired eventually found its way back to them in return.
รอ เกิดครับเราจะได้เกิด ตรงกลางครับ ตรงกลางทางเดินนะ ครับ มันจะมี
War has ensnared us all in its relentless grip,
สามทางครับ แมปนี้ครับ จะมีด้านบนเนิน เขา
and no one is immune to its devastating consequences.
กับด้านขวาที่เป็นซอกเขาครับ แล้วก็ตรงกลางครับ ผมจะเลือกเดินไปที่ตรงกลางก่อนนะครับ
ป้องกันเขตของคุณ จู่โจมต่อไป จนกว่าพวกเขาจะล่าถอย
เพราะว่าศัตรูชอบมาตรงกลางเหมือนเราครับ เขาจะโผล่หัวออกมา นี่มุมยิงนี้คือมุมอร่อยแล้ว เห็นไหมครับ ว่าเขาจะเดินขึ้นมาแบบไม่ได้ระวังตั้งตัว แล้วก็เราก็ต้องระวังขวาครับ เพราะว่าศัตรูสามารถปีนด้านขวาของเขามาได้ได้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ขวาขวาขวาสุดจะมีขอบหินอยู่ครับ มุมนั้นก็จะเป็นมุมยิงของฝ่ายตรงข้ามครับ เนี่ยผมก็กลับมาคุมเชิงอยู่ที่จุดเดิมอะ เพราะว่าศัตรูหรือบอทชอบขึ้นมาครับ จะเป็นพวกหมอพวกอะไรพวกนี้ ผมจะคุมโซนอยู่ที่กลางกับขวาครับ จะวิ่งอยู่สองเลนนี้เป็นหลักครับ ส่วนซ้ายอาจจะเป็นที่อื่นครับ ครับ ผมก็ยิงไปยิงอะ ยิงเก็บไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้อง เราไม่ต้องเดินไปข้างหน้ามากฮะ เนี่ย อันนี้ผมก็เล่นนะ ผมก็จะมาแวะดูซ้ายหน่อยฮะ เพราะว่าผมเห็นว่าทางซ้ายด้านซ้ายเรามันโล่งๆครับ เหมือนเพื่อนจะไปด้านขวาเยอะเกินนะ ผมเราก็ไม่ต้องมาเติมซ้ายกันหน่อยฮะ นี่ฮะ ถึงผมมาซ้ายผมก็ยังมีมุมยิงไปถึงตรงกลางได้ฮะ มุมมองผมสามารถยิงได้ อันนี้เราโดนศัตรูยิงฮะ เราก็หมอบครับ ถอยฮะ เราไม่ต้องไปยืนบวกกับเขาหรอกครับ เราถอยไปเล่นมุมอื่น เปลี่ยนมุมมองมั่งครับ นี่ฮะ ผมก็มาเนี่ย ศัตรูไม่ทันได้ระวังผมฮะ เนี่ย ผมโดนสวน เพราะว่านี่นะครับ ข้อควรระวังหนึ่งเลยครับ ก็คือเราเปิดจุด พอเราเปิดจุดปุ๊บ พื้นที่เราไม่มีบังเกอร์ เรายืนพื้นที่โล่งจนมากเกินไป เราอาจจะโดนศัตรูสวนเข้าหัวได้ครับ สองเม็ดเราก็แตกแล้วครับ อันนี้มันก็คือข้อเสียผมเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีผมก็ เล่นก็ไม่ได้ระวังเหมือนกันนะ ซ้ายขวา เวลาผมยิงผมก็ โล่งเกินอะไรเงี้ย ผมก็โดนศัตรูจากทางซ้ายทางขวาได้ฮะ เพื่อนๆเนี่ย ผมมาปุ๊บ พยายามหาพื้นที่เล่นง่ายๆฮะ เนี่ย นี่นี่ฮะข้อควรระวังนะเนี่ย ผมวิ่งโล่งเกินนะ ผมอาจจะโดนศัตรูยิงหลังได้ฮะ ข้อเสียอีกอย่างนึงก็คือหิวคิวครับ ก็คือแบบหิวจริงๆอะเพื่อน ใช่ไหม เราหิวครับ ศัตรูอยู่ตรงหน้าสามตัว โห มันล่อตามากเลย ผมก็เลยลงไปยิงเลย ก็ถามว่าคุ้มไหม สามตัวแลกกับแลกกับการตายอะ ยิงอะ โอ้ เห็นไหม ผมก็มาวิ่งขอบมากลางอะ มันจะมีอยู่แค่สามเลนแค่นั้นนะครับ ซ้ายขวากลางอะ ส่วนด้านหลังถ้าเป็นฝ่ายตรงข้ามที่เขาเล่นเป็นหน่อย เขาจะไปวางเกิดข้างหลังแล้วเขาสามารถยิงหลังเราได้อะ แต่ผมดูจากไซส์นี้แล้วก็คือแบบ อาจจะกันแค่ด้านหน้าพออะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องดูแมปอะ เวลาศัตรูยิง จากทางทิศไหนก็ตาม ถ้าเขาไม่ได้ใส่ ปลอกเก็บเสียงหรืออะไร มันจะโชว์ในแมปเป็นจุดสีแดงให้เราขึ้นมา ดูอยู่ประมาณสามวิ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ในมิ minimap นะฮะ จะขึ้นจุดสีแดงอะ จะทำให้เรารู้ว่าศัตรูยิงจากทางไหนมั่ง ตอนนี้เขาอยู่ขวา ขวาตรงบังเกอร์อะ นี่ครับผมก็วิ่งไปดู เห็นไหมครับ วิ่งไปดู แต่โดนผมโดนศัตรูสวน แต่ดีผมใช้ ulti ปักพื้นไว้อะ ผมเลยกลับมาได้ เนี่ยผมรู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นอะ ผมก็ยิงเลยฮะ ยิง เหมือน เหมือน เหมือนใช้ hack map แต่ไม่ได้ใช้อะ เดี๋ยวเหมือนเรารู้อะ เราแค่ เราแค่ดู map เป็นเฉยๆ กะประมาณเอาว่าประมาณ ประมาณจุดสีแดงมันอยู่ประมาณนั้น เราโผล่หน้าไปยังไงเราก็เจอ เจอ เจอศัตรูยืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็ยิง เนี่ยบอทเขาก็วิ่งมาชุบอะ เนี่ยผมยิงโล่งเกินนะ เมื่อกี้ผมโผล่หน้าออกไปอะ เกมนี้พยายามโผล่ออกไปให้ได้น้อยที่สุดแล้วยิงหามุมยิงให้ได้อะ เกมนี้ถามว่าเขาสร้างแมปมาพื้นที่อะไรเงี้ย มุมอับเยอะเหมือนกันนะครับ ซอกหินอะไรเงี้ย มุมด้านบนอะไรเงี้ยครับ เยอะครับ แต่เราแค่ต้องหาจังหวะดีๆในการแบบว่า ใช้พื้นที่นั้นให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะ นี่ฮะ ใช่ไหมฮะ ผมแค่โผล่หน้าออกไปนิดเดียวฮะ แต่นี่ผมโล่งจริงฮะ เพราะว่าหลังผมโล่งจริงๆครับ ถ้าเขาเดินมาการนี่เขา สามารถยิงหลังเราได้เลยฮะ หมอก็ชุบผมอะ ฮะ พยายามยิงฮะเนี่ยหลังผมก็โดนฮะโดนยิงอยู่ฮะ แต่เป็นบอทยิงฮะแต่ถ้าเป็นคนนี่แตกไปนานแล้วเพื่อน ยิงฮะเนี่ย เราก็ต้องอ่านเกมให้ขาดได้บางทีเรารู้ว่านี่ยิงแบบเนี้ยไม่ใช่คนหรอกเราก็ยิงไปเลย จะ คนกับบอทมันจะต่างกันอยู่วะเพื่อนๆ แต่บางทีก็ มองผิดก็มีฮะ แต่ส่วนน้อยอะเพื่อนๆเนี่ยยิงบอทเนี่ยบอทยืนโง่ๆแล้วยิง แต่ถ้าเป็นคนเราเราก็ต้องใช้แบบ เทคนิคในการสู้กับเขาหน่อยฮะ นี่ยิง ยิงฮะอันนี้ผมเปิดจุดแล้วผมบวกเลย ผมวิ่งเข้าใส่แล้วเพราะว่าผมประเมินแล้วว่าแบบ น่าจะเป็นบอท เนี่ยเมื่อกี้วิ่งมาคนนะแต่เขาวิ่งเขาก็วิ่งไม่ได้ดูเราเหมือนกันนะอันนี้เราก็แบบ บวกเขาไปแล้วหนึ่งหนึ่งนะแบบห้าสิบห้าสิบฮะ ก็มาวัดกันด้วยฝีมือ ยิงฮะผมก็กลับมาที่เดิมฮะมุมของผมฮะ จะมีมุมมุมเนินด้านตรงกลางฮะ ถ้าเป็นฝ่ายศัตรูถ้าเขามองมาหาเรา มันจะโผล่แค่หัว เห็นไหมครับเนี่ยแค่ไซส์แรกผมเก็บไปสี่สิบสี่คิวฮะ ครับอาจจะเป็นเพราะว่าบอทเยอะก็ได้อาจจะมีส่วนนะเพราะว่าเกมนี้ก็ ฝ่าย บุกกับฝ่ายรับมันอาจจะแบ่งคนละประมาณสามตี้ฮะ ที่เหลือก็บอทหมดเนี่ยมุมนี้อีกมุมหนึ่งฮะมุมยิงเลยฮะศัตรูเขาจะโถมเข้ามาฮะ เขาจะวิ่งเข้ามาโดยที่เขา ไม่ได้มองฮะเขาจะมองทางด้านด้านด้าน บี หนึ่ง ฮะก็คือด้านด้านในตัวอาคารนะ เขาจะมองแค่ตรงนั้นนะครับเพราะว่าเขากลัวโดนยิงจากทางนั้นแต่เขาไม่ได้ระวังเราตรงนี้เนี่ย จะดูกันนะครับว่าผมเก็บคิวได้กี่คิวฮะตรงนี้ เนี่ย เมื่อกี้ก็ประมาณสักสามตัวปะ น่าจะสามตัว สี่ฮะ เนี่ยผมก็ยิงไปเรื่อยๆยิงจนกระสุนหมดก็เคยฮะก็ต้องแต่เราจะเสียจังหวะตรงที่ว่าเราต้องกลับไปเติมกระสุนอันนี้ผมโดนรถถังอะสิ่งที่ควรระวังตรงนี้มุมนี้ก็คือรถถัง เพราะว่ามุมนี้รถถังเขาสามารถมองเห็นเราได้อะ เนี่ยเริ่มเกิดใหม่อะอันนี้ดีคอนนะดีคอนวางเกิดไว้ตรงนั้นแต่ผมเลือกไปเกิดที่ บี สอง อะเพราะว่า ผมเห็นว่า บี สอง เมื่อกี้มันมีคนเข้าแล้วผมก็มาช่วยกันดีกว่า เนี่ยวิ่งไปแล้วก็มุมนี้ทางนี้ ฝ่าย ฝ่ายบุกเขาจะชอบมาบุกอยู่ทางด้านซ้ายอะ ซ้าย บี สอง ครับ เนี่ยมุมนี้ศัตรูเขาจะชอบวิ่งมา อันนี้เขายิงหลังเราอะเขาแสดงว่าเขาผ่านมาแล้ว นี่ครับ นี่ครับมุมดีๆเลยฮะ แล้วก็จะมีมุมหลังรถ หลัง หลังซากรถนะ ตรงขอบหินนะ บอทจะชอบเดินมาตรง ตรง ตรงซอก ตรงซอกหินนะ ตาไหนดีๆฮะ เขาเกิดตรงนั้นเขาวิ่งมากันสี่ห้าตัวแล้ว นี่ครับ ซอกนี้แหละครับ เดิน เดินไปนี่ฮะ เพื่อนๆ ซอกนี้ครับ มุมยิงเลยฮะ นี่ฮะ กับนี่ฮะ ตรงนี้เลยครับ มุมอร่อยเลยเพื่อนๆ ยิงเลยฮะ ถ้ามี ถ้ามีกล่องกระสุนหน่อยนี่คือแบบ ยาวๆได้เลยครับ ยิงฮะ ถ้าไม่มีตัวที่เขาสามารถเก็บเราได้ นี่ฮะ มุมยิงฮะ เพื่อนๆสามารถมาปั๊มคิวได้ตรงนี้เลยครับ เพื่อนๆ มาปั๊มเลยครับ มาปั๊มแต้ม ปั๊มอะไรเงี้ย อันนี้ขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าไลน์เข้าฮะ ผมอัดแบบสดๆนะ เนี่ยวิ่งอ่ะ ผมก็วิ่งมาช่วยเคลียร์ เพราะว่าผมรู้ว่า เขาวิ่งทางซอกหินด้านบนตรงนี้เยอะฮะ ผมก็ มาช่วยเพื่อนนะ มาช่วยเคลียร์สายอ่ะ ปึ๊บ ยิง เนี่ย มามุมเดิมนะครับ เราจะเล่นอยู่แค่ไม่กี่มุมหรอกจริงๆอ่ะ ที่เหลือเราก็วิ่งแบบวิ่งเข้าใส่วิ่งแบบ บางทีก็วิ่งโง่ๆก็มีอะเพื่อนๆ วิ่งแบบ บางทีเราก็เดินมั่วก็มีอ่ะ ถ้าเกมไหนเราเดินมั่วจะสังเกตได้เลยว่า ตานั้นเราจะตายเยอะ แต่ถ้าเราเล่นมุม อับ หรือว่าเราเลือกเล่นมุมซะส่วนใหญ่ตานั้นเราจะเซฟตัวได้ เพราะว่า ตัวหนึ่งกว่าเราจะตายเราก็อาจจะคิวไปได้สิบตัว ห้าตัวแล้วครับ ยิง นี่ฮะ กระโดดใส่แล้ว เพราะว่าเขาก็ เขาก็เปิดจุดเหมือนกันนะ ฝ่ายตรงข้ามเขาก็ไม่ได้คิดอะไร เขาก็วิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามา เขาไม่ทันได้ระวังอะ มันอยู่ที่การแต่งปืนด้วยฮะ ถ้าเรา แต่งเรื่องบังคับเน้นมา เราก็อาจจะยกไวสู้เขาได้อะ นี่ครับ วันนี้ผมก็มากับเจ้า ซี ไอ สิบเก้า ลูกรัก ปืนเดิมของผมเลย ถ้าเพื่อนๆสนใจบิวไหนอยากให้ผมแต่งปืนอะไร คอมเมนต์ได้นะครับ ผมจะเล่นให้ดูอะ อันนี้ผมก็ เรียกรถมาแล้ว เพราะว่าผมอยากให้มันจบที่ บี หนึ่ง กับ บี สอง เนี่ยแหละ นี่ อันนี้ก็เป็นสกรีนที่ผมเปิดมา เกรดต่ำไปหน่อยแต่แบบ อืม ก็ถูกใจฮะ เนี่ย ขี่รถนะ เนี่ย ขี่ ขี่ดูแล้ว ขี่ชนแล้ว รถก็ เนี่ย ไล่ยิง เพราะว่ามันก็จะมาแถวๆจุด จุด จุดเดิมเนี่ยแหละ เพราะว่าศัตรูเขาก็จะมาแบบ มาทางลายเดิมของเขาฮะ ลายทางเดินของเขาฮะ เขาก็จะเล่นมุมมุมเดิมของเขาเหมือนกันนะ เราก็แค่อ่านว่าแบบเขาจะเดินมาทางไหนฮะ มันมีไม่กี่ลายที่เขาจะแบบเดินเข้าได้ฮะ เพราะว่าคนส่วนน้อยเขาจะคิดที่จะเดินตรงๆอ่ะ ส่วนมากเขาจะอ้อมกันน่ะ เราก็จะรู้ว่าแบบตรงไหนอ้อมได้อะไรเงี้ย เราก็ไปดักเลยฮะ เพราะว่าส่วนมากเขาก็จะเลือก อ้อม อ้อมขอบแมปนะ อ้อมขอบขอบ อ้อน อ้อมแบบไปปักเกิดอยู่แถวขอบขอบอะไรเงี้ย เราก็พยายามไปเช็ค ไปเช็คให้เพื่อนนะ ถ้าสมมุติเราคิดที่จะเล่นนอกไซต์อะไรเงี้ย เราก็ ไปเช็คตรงนี้ให้เพื่อนดีกว่า ดีกว่าแบบ ไปยิงแบบไปยิงอยู่ไกลๆอะไรเงี้ยฮะ มันไม่ได้ช่วยเพื่อนเข้าไซต์หรือว่าช่วยอะไรสักเท่าไหร่ คนที่อยู่นอกไซต์ก็พยายามวิ่งดูเกิด หรือว่าวิ่งแบบวิ่งเช็คจุดอะไรเงี้ย วิ่งดักนะ นี่ฮะ ยิงแล้วนี่ฮะ พยายามใช้รถให้เป็นประโยชน์มากที่สุดก็คือแบบ ไล่แบบไล่เคลียร์เส้นทางที่เขาจะเดินเข้ามาหา ไซต์เราให้ได้มากที่สุดนะ พยายามไม่ให้เขาเข้าไซต์เราให้ได้มากที่สุด วิ่งชนไปเลยฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวว่ารถจะพังหรืออะไรฮะ ถ้าสมมุติเพื่อนๆแต่งเอา เปิดเขียวมาอย่างเงี้ย เพราะว่าส่วนน้อยที่ศัตรูจะจับ Engineer มา ถ้ามีแบบ รถคันเดียวถ้าเราไม่ได้ป่วนเขาจริงๆหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าผมก็เคยเล่นในจุดที่แบบ ไม่มีใครเล่น Engineer จริงๆหรืออะไรเงี้ย รถมันก็อยู่ได้ยาวอะ แต่อย่างนี้เกมนี้ กว่าเพื่อกว่าเขาจะรู้ตัวว่ารถเป็นปัญหานี่กว่าเขาจะจับ Engineer มานี่ผมก็ซัดไปหลายตัวแล้วเพื่อนๆ นี่ฮะ ยิงเลยเนี่ยเขาเพิ่งจะมาจับ Engineer กันแล้วเนี่ย สังเกตได้เลยว่าแบบ Engineer เยอะมาก เท่าที่ผมขี่ผ่านมา ไม่ Engineer กับก็วีลอนเนี่ย พยายามอย่าให้วีลอนเข้าหลังเรา ถ้าเขาแปะเครื่องเราได้คือแบบ รถนี่แทบแบบไม่ไปด้านหน้าเลยฮะ เสียเปรียบมากฮะ เนี่ยยิงฮะ เนี่ยเคลียร์ site เอารถมาเหยียบ site นี่ฮะ บี หนึ่ง โดนแล้ว ตอนนี้ บี สอง ก็กำลังโดนนะ เนี่ย ยิงแตกครับ รถเกิดแตกครับ เขาพยายามเอารถเกิดมาวางเกิดอยู่มุม มุมซ้ายเราฮะ แต่เรารู้ทันนะ เราเลยยิงเขาแตกครับ กว่ารถเกิดเขาจะแตกก็ประมาณเกือบห้าสิบวิฮะ เนี่ย แมตช์นี้ต่อเวลา overtime ต่อเวลา ไม่เป็นไรฮะ ต่อเวลาเราไม่ไม่มีปัญหาอะไรฮะ เนี่ย เพราะว่า ดูจากทรงแล้วแบบ เรายึดหนึ่งได้อย่างนี้สลับกันไปเรื่อยๆฮะ ยังไงเราก็ชนะ อีกอย่างแต้มผมก็เหลือ เนี่ยเพื่อนยิงยิง ยิงไปเรื่อยๆเจอก็ยิงฮะเพราะว่าเราเล่นรถละ ยิงเนี่ย ยิงฮะ เล่นรถแบบนี้ก็คือแบบ ฝั่งตรงข้ามหมั่นไส้เลยฮะ เพราะว่าเขาจะมาร์ครถเราเป็นปัญหาเลยฮะ เป็นปัญหากับทีมเขาอะยิงโอ้โหนี่ถ้าเป็นคนนี่หัวร้อนนะเพื่อนเพื่อน ยิง ใครสนใจหรืออะไรยังไงแอดมาได้นะครับ ผมเล่นวันเว้นวันนะ ยิงนี่ฮะลายนี้เลยฮะวิ่งกันมาโอ้โหสี่ห้าตัว ยิงปิดคิวไปแล้วยิงฮะโอ้ชนปิวมันนะเพื่อนๆดู ปิวไม่เป็นทรงฮะยิงโอ้ ใครที่โดนผมไปก็ขอโทษด้วยฮะ ไม่รู้ว่าคนหรือบอทนะ เนี่ยมีคนมาช่วยขึ้นรถด้วยฮะช่วย เคลียร์พื้นที่ให้กับคนที่เข้ามาใกล้ๆรถเราเนี่ยนะ ดีมากนะอย่างนี้ เนี่ย โอ้ช่วยเคลียร์ site เนี่ยเหลืออีกสามวิชนะเพื่อนๆเกมนี้สบายฮะ นี่ครับ ก็จบเกมไปด้วยฮะ จบเกมไปด้วย win นะครับ จบ site ที่สองครับ ด้วยสิบหกนาทีนะครับ ศัตรูที่ถูกสังหารไปโดยรวมสี่ร้อยสิบสามตัวครับผมก็ล่อไปแล้วหนึ่งร้อยสี่ตัว ดูจากสกอร์แล้วน่าจะมีคนอยู่แค่ห้าคนนะฝั่งละห้าคนที่เหลือน่าจะเป็นบอท นี่ครับก็คือ ทริคในการ ปรับตัวเอาครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ